1,600,000 บาทเพื่อนๆ1,600,000 บาทนะครับผมขอบคุณนะครับการแชร์ไลค์ขอบคุณมากขอบคุณมากนะครับคุณแชมป์ละกันนะครับผม ก็ยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับนะครับผมเข้าสู่ช่องของจรูญศักดิ์ขายที่ดินนะครับผมวันนี้ผมมาไลฟ์สดรีวิวนะครับผมเป็นบ้านพร้อมที่ดินนะครับผมในเนื้อที่184 ตารางวานะครับผมในราคา 1,600,000 บาทนะครับอยู่ที่ตำบลหนองกระทุ่มนะครับผมอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับตำบลหนองกระทุ่มอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับผมนี่พาทุกท่านมาชื่นมาชมนะครับผมบ้านสวยๆบ้านสวยๆนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดประตูอีกด้านหนึ่งนะครับผมนี่เปิดประตูให้กว้างๆเลยนะครับผมท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากเข้าจอเข้าใจนะครับผมให้กับทางจรูญศักดิ์ขายที่ดินหน่อยนะครับผมเสียงคุณภาพภาพคุณภาพเสียงเป็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับคอมเมนต์มาแจ้งกับทางจรูญศักดิ์ขายที่ดินได้นะครับผมขอบคุณนะครับหัวใจทุกๆดวงนะครับผมยินดีต้อนรับ